ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ มาพบกันในคลิปที่2นะครับ เมื่อกี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะพ่อเนาะ
เออเออ
กรงของ พ่อผู้ช่วยบาน
เออเออ
นะครับ ไม่มีเพราะว่าเขามาแบ่งเอาหมดแล้ว
เขาหมดแล้ว
ครับ ก็เลยพ่อถามพ่อพวกว่าพอมีตัวอย่างให้ดูไหมนะพ่อพวกก็เลยมาลื้อให้ดูว่า
มี
มีอยู่ แต่ว่ามันยังไงนะว่ามันเป็น
มันสารจะโดนแล้วมันบ้าน มันก็ใส่ในอยู่แต่ว่างาม
ก็คือประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนาะ
เออ3-4 ปีขึ้นหลัง
แต่ว่าที่พ่อเห็นเมื่อกี้ที่เขาไปเนี่ยโอเคไหม
ใครอยู่
สวยเลยใช่ไหมแต่ว่าทรงนี้แหละใช่ไหมแต่ว่ามันสวยกว่านี้
ใครอยู่ ช่วงนี้ล่ะ จะเอามันงามกว่านี้อยู่ ไปตัวไปน้ำนก ตัวไปน้ำนกควักพูด
สวยอยู่
สวยอยู่
ครับผมนี่แหละคือเอาเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับที่ ของคุณพ่อบานนะครับที่ทำไว้ แต่อันนี้มัน 2-3 ปีแล้วนะครับ แกว่าช่วงแรกๆมันจะไม่ค่อยฝีมือไป ไม่ค่อยผ่านเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ไหนว่าสวยแล้วว่าอย่างนั้นนะครับผมแต่
นี่ใช้ได้
ทรงนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า
เออ
ผมดูแต่ความกว้างความอะไรนะครับก็น่าจะไม่เกินกันมากเนาะเพราะน้องพ่อเนาะ ครับน่าจะทรงแบบนี้แหละนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ส่งนี่ละแกเฮ็ดสารตัวมันสิแข็งดีแกเฮ็ดคู่มือ
อ๋อแต่ที่ทำใหม่ทุกวันนี้คือแข็งกว่านี้แข็งแรงกว่านี้
เล็กน้อยเล็กน้อยก็นั่งได้ เราเดิน
ครับ อันนี้ก็คือ
บ่เป็นหยังแข็ง
ทรงแบบนี้แหละพี่น้องนะก็
แต่ราคามันก็พอเอาตัว
ครับก็
230
230 บาท
เออ
มีเท่าไหร่เอาหมด
ตะกี้มัน 200
<laughs> นี่ครับ เป็นกรงถักนะครับ ถัก
กงทักเราก็มันเป็น
ครับ
กงไม้
แกบอกว่าแกจะทำซี่กรงให้แบบ แบนๆหนาๆว่าอย่างนั้นไม่เอาแบบกลมแกบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เมื่อกี้นี้ที่คุยกัน นะครับ แกนัดผมประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์นะเพราะว่ามันหลายใบ ค่อยโทรไปหาแกอีกรอบนึง เอาแน่ละเมื่อวานว่าอะไรยังไงนะวานนี่ เจออะไรแจ็คพอตอะไรเมื่อวานนี่
โอ้ยเจอมดแดงเนาะ
<laughs> มดแดง
<laughs> เจอมดแดง
มดแดงเข้า
โอ้ยใครตัว
เป็นไง ไปใส่ตรงไหนไปใส่ตรงไหน
เนี่ยไปใส่แถวหลังสาเขาหนองกงม่วง
มันเป็นไง
เบิ้งก็ได้เสร็จแล้ว
ไปเจอนกเหรอหรือว่ายังไงตรงนั้นหรือ
พอ เขาจ้างเขาว่าคันได้ต้องต้นให้เขาจะให้เงินละ
ฮะ เขาใช้เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่เขาลงต้นได้
เขาให้ 200 ก็ได้
โอ้เขาลงตัวได้200
ว่าสิบ่ไปเด้ ผมไปโอ้ยขันไปสั่งสิไปใส่นกตัวพ้นโอ้ยไปใส่ข่อยก้อนลงสั่น
<laughs> เป็นยังไงทีนี้เป็นยังไงทีนี้
โอ้ย ไปดินี่บอมบอมเนาะ
ไม่หมายถึงว่าไอ้นกป่าโอเคไหมสมราคา200ไหม <laughs> ไม่สมราคา 200
ยังพ่อสอบยังมี
แถมเกือบนกตายอีก
โอ้
เออ โอ้เอาเข้าทันเลยหรือยังไงเข้าทันไหม
ย อัน นี้ ฮะ
มดแดงลุมเยอะหรือยัง
โอ้ยกำลังถิด เต็มพะเนียดแล้วเจ้าว่า ยนนกประมาณจะ10
เออ
กว่าตัวนี่ละ
โอ้
น้ำขาแน่น้ำมันปีกแน่ ได้ เมื่อเช้าไปยิบออกเนาะ โอ้ย
<laughs> ตอนแรกตอนแรกขันดีอยู่ใช่ไหมเออ
โอ้ยไปใส่สุเทียนมา ลงมาเอานางมันตอกแล้วเนาะ
เออ
อันนี้เนี่ยพอถ้าไปสวดตัวโอ้มันนี่คือบ่ดีมันนี่คือบ่ดีง่ายแล้วเชียร์อะไรก็ง่ายอยู่หันละ
<laughs> เออ
หันไรนั่นหันไรนี่
เออ
โอ้ยมันแดงมันขึ้นไปใส่ตัวบาดเนี่ย
<laughs>
โอ้ยต้นนกดินจะบ่ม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 เอ้า
เออ
แล้วเขามาหานกบ่วะยินเสียงมันดิ้นโน่นเราไป
นก เออ
บาดได้ย่างเขาไปเบิ้ง มันเป็นหยังคือดิ้นคือบ่มีแล้วมากินหัวมันเลยวางสิ ได้จับขึ้นไปนั่งหมองเก่าเสียงดีดีเอ้า
เออ
โอ้ยมันหมดแดงบ่เนาะบาดเนี่ยว่าซั่นแม่นอีหลีโอ้ย
สรุปแล้วเป็นมดแดง
ตาย เป็นมดแดง
เกือบตาย
เหยียบตาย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 
ถ้าเกิดชะล่าใจนี่จบเลยนะพ่อเนาะ
จบเลยคันนี้คือจบเลย
สักอีก
อยู่ไกล
20-30 นาทีนี่
จบเลยคัน
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยก็ประมาณ20 นาที
เรียบร้อยเลย
กำลังเต็มค้อนพะเนียดหลายแล้วเนาะเฮ้ย
ในละตัวที่โดนมดแดงเป็นไง
มึง นี่
เดี๋ยวลงมาดู
ลงมา
สภาพเป็นยังไงแต่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงขันอยู่นะพ่อเมื่อกี้นี่
โอ้ย ขันเนาะ
ครับผมเกือบไปแล้วครับผม
โอ้
โอ
ย้
อันตรายอันตรายแบบนี้
ได้ก็หมดแรง
นะครับมันเป็นภัยเงียบเนาะพ่อเนาะ มันไม่เห็นบินมานะมดแดงนี่ ยิ่งช่วงมันฝนตกฝนรินนี่มันจะอยู่ในรังพอไป เราเอาไม้เศร้าขึ้น
พอไปเบิ้งอยู่เลยไปเบิ้งต้นไม้เอาคือไม่หมดแดงว่าซั่น
นั่นแหละคือมันหลบไง
โอ้ย
พอไปได้ เราเอาไปเอาคือเอาไม้ไปใช่ไหม ตีหน้าตีหลังมันก็แตกออกมาดิมดแดง เป็นยังไงบ้างล่ะโดนอะไรบ้างไหม คงไม่โดนหรอกมั้งเพราะว่าเมื่อกี้
แล้วพักตูทางไหน ทางพักตูมันดื้อตัวนี้ออกดื้อตัวนี้ออก
นี่ เกือบไปแล้วนะครับพี่น้อง ไม่งั้นนี่ เรียบร้อยนะครับ
ไปทางนั้นละ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วพ่อ โอเคครับผมโอ้สภาพก็ ปกติ นะครับไม่มีปัญหาอะไร
โอ้ยบ่ปกติหรอก
<laughs> ไม่ปกติหรอก
ปกติเขาบ่แดงบ่ได้เขามันปุ่มมันตั้งไกลจริงๆบ่ได้
โอ้
แต่ถือก็มาไกลของรวดแล้วเนาะ
ครับโอ้แสดงว่าผิดปกติแล้วทีนี้
ผิดปกติ
ครับ
ให้สิพักมันสัก อาทิตย์ก่อน ตั้งแต่มันออกไป
ถ้าเอานั่นเอง มันก็ปกติอยู่ มันตกใจผมไม่เฉย นะครับมันเป็นนกลูกเพาะเนาะลูกเพาะครับลูกเพาะเนี่ย
มันบ่ทันถึงปีเนาะ
ยังไม่ถึงขวบ
ท่านถึงขวบเลย
ครับ
ได้จับเรา2-3 ตัวแล้ว
แต่เมื่อวานนี่เกือบจับมดแดงเนาะ <laughs> เกือบพัวๆเลย
โอ้ยว่ะ
ปวดหัวเลย เก็บออกไม่หวานไม่ไหวใช่ไหมพ่อพวกเมื่อวานนี่
โอ้ย
<laughs> กะว่าจะไปต่อเฉลยเก็บตังค์สัก200-300เอาไปมาดันเกือบตาย
บ้านนี้ สิไปเอาตัวนั้นบัดตัวอยู่วัดป่าพ้นบัด
มีใบสั่งอยู่เหรอ
นะ
มีใบสั่งไหม
บ่สั่งเดี๋ยวมาเลี้ยงตัวนั้น
โอ้จะเอามาเลี้ยงเองนึกว่ามีใบสั่ง
แต่ฟังเสียงมันแล้วนะ
ครับผม เกือบไปแล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังเนาะพ่อบัวเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องเบิ่งต้นไม้ก่อน โอ้ย
แดงช่วงนี้ อะไรก็โชว์
ว่าจะเอาไฟเตอร์แล้วไป
โอ้ โชว์นกใหม่อีกแล้วนะครับ
น้องไม่อะไรเนี่ย นกแอบ
ออกสักครั้งหรือยังนะพ่อตัวนี้ผมเห็นมาเป็นปีแล้วนี่
ออกเบิ่งแล้วออกเบิ่งแล้ว
ฮะ
ออกเบิ่งแล้วมันมีนกป่า
อ๋อออกดูแล้ว
เอาดีอยู่ คนล้นเลยนี่ เอาอยู่หรอกเว้ย
เอาอยู่นะครับ
เราเอาตัวเล็กที่หาตัวมันจะทับเลยจะมาเอาตัวนี้
ครับ จะลอง
มาเล่นตัวนี้
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้มาดูหน่อยนี่ผมเห็นนานแล้วนี่เอาไว้ข้างในนี่เยอะ ตัวนี้เอาไว้ลึกกว่าเพื่อนนะครับผมเก็บไว้อย่างดีเลยตัวนี้เอามาโชว์หน่อย
โอ้ยหนูนกกิน หนูแล้วนี่
อันนี้คืออะไรนะพ่อนี่คืออะไรทำอะไรนี่
สังกะสีกัน หนูกินหัวหานูก
อ๋อหน มันเข้ากินข้าวกินหัวหานก ก็เลยเอาสังกะสีมาตีปิดไว้
ตีปิด
เป็นไงดีขึ้นไหมทีนี้
เอาลองมึงตัวมันจึงบ้าบ่มึงขึ้นนี่ออกสามตัวพุ่นเนาะ
<laughs> ฮะ
เฮ็ดคือพอสุมนั้นไว้ไม่มีปัญหานั่น สังกะสีตีไว้ตีไว้แม่นหมด6-7 ตัวนี่เฮ็ดแบบนี้
ครับ
นี่มันกันได้เนี่ย
อ๋ออันนี้คือ กันหนูเนาะ
กันหนูลงมาจึงเขา
เอาใส่แบบนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย
นี่แหละครับผมพี่น้องครับก็ถือว่า
ลงบ่ได้เลย
ที่พ่อพัวทำไว้ก็ลงไม่ได้นะครับ
บ่
เนี่ยครับแผ่นสังกะสี
ลงบ่ได้ราคาสังกะสี
ถ้าลงมาก็ตกอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่ลงเลย กันไว้เลยแล้วเลยว่าบัดนี้
ครับเอา
เฮ็ดแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7
8 ตัว
แต่ซุ่มแบบ
ไหนเรามาดูหน่อยตัวนี้นะเอามาโชว์หน่อยนี่
ว่า
เอามาโชว์หน่อยนี่ เผื่อมันกลับไปด้วยนี่
มันสิได้
ฮะ
บัก
<laughs>
ไส้ บ้านนั้นนั่งห้องโอ้ยมาคุ้มหมอคนนี้
เออ
ให้ไฟซะ ไปให้หรอก1,100 1,200มันนี่ไส้บ่
โอ้
มันว่า
ราคาถึงเทาเลยเหรอพ่อนี่ตัวนี้
ฮะ
ถึงเทาเลยเหรอตรงนี้ ราคาไปถึงเทาเลยเหรอนกใหม่ไม่
ไว้ถึงเท่าแล้วเนาะ
อุ้ยไม่ถึงเทาหรอก
ถึง บ่ถึงที่นกไส้มันเล่น
<laughs> นกใหม่ขายถึงเทา
ว่ามันไม่เดี๋ยวนี้มันหดมันไก่ขวบแล้วประมาณ
ฮะ
2-3 เดือนแล้ว
เออ
มันพอตัวเจ้าบ่ท่านเล่นบนนั้นสักวัน มาเธอเลยมันขนล้น
อ่า อุ้ยน่าจะสัก
โอ้มัน
6-7 แดงนี่แหละ ผมดูแล้วราคาประมาณนี้แหละ
เอาว่าเปิดไฟมีมันพูดตัวเดียว
<laughs>
ตี 3ว่าจะเปิดไฟวะเป็นหนึ่งเขา
ยังไงดิ้นเปิดไฟแล้วดิ้น
โอ้ยตอกตัวโอ้ตัวเหี้ยเนาะ
<laughs> ตอก เออ ขนร่วงแล้วพ่อช่วงนี้เนาะ
มันจะทายขนนะ
เขาให้เท่าไหร่แล้วนะนกตัวนี้
เพราะบักไส้1,200วะ
โอ้
บ่ขายไปหรอกไส้เนาะ
12 แดง
มันให้
อ่า
เท่านั้นกับสองแดง
ตัวนี้เนาะ
ก็ขายว่าอะไรดอกกันเนาะ
นกมาจากไหนนะตัวนี้ลืมแล้ว
นกตัวนี้มาจากเอานายคนเด้ฝากคู่คนเด้
โอ้นกฟากภู
นกฝากคู่เนี่ยมันไว้เป็นนกไม้นะแต่กี่คนต่ออะไรคนเล่ามาฝาก
ครับ อืม
โอ้มันได้ขึ้นแล้ว บ่ลงจักเสีย นกตัวนี้
อืม
ว่าเอาได้ใส่พะเนียดลองเบิ้ง ขันหรือบ่ขันไว้
ออกกี่ครั้งแล้วนี่
ออกเบิ้งสองเสียวไม่นกปลาวะ
เออไม่มีนกป่า
ตอนนั้นล่ะ มันไม่นกปลา
อืม
เลยมาเล่นบัก อันนี้ก่อน
ครับ
เพราะบักนั้นมัน
ตั้งไว้เท่าไหร่ตัวนี้ตั้งไว้เท่าไหร่
โอ้ย
ตั้งไว้8 แดง
ไปบ่
<laughs> เออ เท่านี้แหละมาไกลนี่ถ้ามาใกล้จะให้อยู่นี่มาไกล
มันต้องย่างกันไรต้องออกสีเทา
เดี๋ยวตัวต้อ
ห้องหักกัน
งมีเทาอย่างน้อยต้องมีเทา
ต้องมีเท่ากัน คนหักกันเด้จังได้
อ่า
สีเทานี่
ต้องมีเทาใช่ไหม
ต้องมีเท่าจังได้
อืม
ตัวมันสิเก่ง
อ่า
มันคล้ายๆบักไส้วางคือนกบักกันไส้เตยมันไส้เตยแล้วกินของมัน
อ่า ครับ ไม่มีอ่างมีแอ่งอะไรเนาะ
บ่ เอ้ย
<laughs> เออ
ยังคู่นี่ สุดยอดเลย
ครับ ใช้ได้ มีเทาเหรอ
โอ้ยตรงนี้เหรอ
ถึงเทาเหรอพ่อ
คันมัน คนหักกันนี่จังได้เท่า
อ่า
คันบ่
ถ้าไม่สนิทกันต้องเลยเทาไปอีก
หัก โอ้ยไม่ต้องเลยเท่าบัก
บ่สนใจเลยตัวนี้
อ่า
นั่นผลแล้วบัก
อ่า
1,500 1,600ไป
<laughs>
แต่ว่าผมเคยเห็นน้ำกันนั่นเรื่องอะไรอยู่
เอา ครับ
เท่ากันเลย
เอาโอเคครับผมพี่น้องครับ
มันมีมันตัวเดียวเนาะตี 3ตี
ก็
4ต้องลุกเปิดไฟแมนเลย
ตี โอ้จัดเลย
โอ้ย
ขันอย่างเดียว
ขันเหียกกลางเดียวเหียกขันนู่นเราก็เหียกกูเข้ามานั่น
อ่า อ่า
จนว่าแจ้ง
<laughs> ไม่ดิ้นเช้าเนาะ
เดี๋ยวนกหมด
โอเคครับพี่น้องครับ ก็กระเจ้าเย้าแย่ครับพ่อพัวครับผมเอาคำๆให้แกโปรโมทนกสักนิดนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่ในสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อพัวนะครับกับนกตัวนี้ก็จะให้ผมประมาณ8แดงเนาะ
มา มันต้องเท่า
<laughs> เอาถ้าให้ผมเท่าไหร่เอาให้ผม1เท่า
หนึ่งเท่าจังได
โอ้อันนี้คือคนที่รู้จักกัน
คันว่า คนลูกคนหักกันได้จังไดเนี่ย
ถ้าเป็นคนอื่น
มาเกิดคนอื่นโอ้ยมันจะบอก1,500 เพื่อจะว่า2,000หมดแล้ว
ตัวเนี้ย เอา
มันจังสมมัน
ครับ ถ้าผมจะเอานี่คือเท่าเดียว
บ่มีนกเก่งคือมัน เท่าเดียวได้อยู่ถ้าลูกเต้า
จ่ายเป็นงวดได้ไหม
ว่า มันจะไปหานกบ่ได้
<laughs> งวดละ20 บาทได้ไหม
มันจะหานกบ่ได้
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดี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 